เจริญธรรมนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ริมมูลนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นบรรยากาศการใส่ปุ๋ยอยู่เดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่น้องเราอีกท่านหนึ่งนะคะ เจริญธรรมค่ะ พี่เป็ดค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อากาศยามเช้าวันนี้
โอ้โฮ อากาศดีมากเลยค่ะรู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้ ได้รับพลังเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นโอโซนอย่างดีเลยอะ พอมาถึงก็
อืม
โอ้ รู้สึกสดชื่นดีค่ะ
รู้สึกสดชื่นเนาะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราเคยทำงานทั้งพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มาทำงานสื่อ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มาทำกสิกรรมด้วยนะคะ
<chuckles>
ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
เออโอ๊ย มันแตกต่างกันมากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นพยาบาลนี่เราจะเคร่งเครียดค่ะ เพราะทำงานกับชีวิตคน ใช่ไหมคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการทำงานสื่อนะคะ เราก็จะแบบ เหมือนกับโดดเดี่ยวนะ ก็คือ เห็นคนอื่นเขาทำงานกันสนุกสนานนะ เราก็อยากไป ร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องนะ แต่ตอนนี้ลองวางความเป็นสื่อค่ะ
ค่ะ
วางความเป็นสื่อดูซิมันจะรู้สึกยังไงมั่ง โอ๊ย เห็นภาพพี่น้องแล้วเนี่ย อยากจะจับกล้อง ขึ้นมานะคะ แต่เราก็วางใจได้ค่ะว่า เออ ตอนนี้ ณ ตอนนี้เรากำลังวางอีกอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะมาเอาสิ่งที่เหนือกว่า ก็คือสามารถที่จะ ยึดก็ได้ วางก็ได้ ตอนไหนก็ได้ด้วยความสบายใจนะคะ โอ้ พอมันเป็นอิสระค่ะ โอ้ เราเห็นถึงความเป็นอิสระเลย โอ้ โอ๊ย ถ้าเราไปยึดอยู่นะ ยึด กับการทำสื่อ มันก็ทุกข์ ใช่ไหมคะ เพราะว่า โอ้ มันอยากได้ไปหมดอะค่ะ ภาพสวย ๆ อะ
อืมค่ะ
มันรู้สึกอยาก ๆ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  แต่พอเรา เฮ้ย นี่ฉันกำลังทำสิ่งนี้อยู่ ฉันกำลังทำสิ่งที่เหนือกว่านั้น
อืม
ก็คือวางค่ะ เออมันก็ได้ความเป็นอิสระค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น ๆ ได้สบายใจ
อืมก็เรียกว่าหน้าตาเบิกบานแจ่มใสนะคืออานิสงส์ของการที่เราไม่ได้ทำตามใจตัวเองเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเห็นมันจริง
ใช่ค่ะ
ๆ มันก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วเรารู้สึกว่า
อื ม
มันก็น่าทำอะ ใช่ไหมคะแต่เราที่เหนือไปกว่านั้นคือเราวางที่เราจะ
อืมค่ะ
เห็นอาการ แล้วก็จัดการอาการกิเลสของเราก่อนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อืม สุขใจ ให้ได้ที่ไม่ได้ดั่งใจ
อา
เออตรงนี้ต่างหาก ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรายังทำตามใจตัวเองอยู่ มันก็ยังทุกข์อยู่เนาะ มันก็เพิ่มทุกข์ไปเรื่อย ๆ
อื
เออ แต่เราก็ต้อง
ม
ตอนนี้เราก็มาฝึกค่ะ ฝึกเมื่อเรียนผูกแล้ว ตอนนี้มาเรียนแก้ค่ะ ผูกความได้ดั่งใจไว้กับใจเนี่ยมันก็ทุกข์ ตอนนี้ก็มาแก้ แก้ไปทีละ step ทีละ step นะคะ ทำมาก ๆ ไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะ
อืม
กิเลสมันจะเอาเรื่อง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ทำไปปรับไปแล้วก็ให้ปัญญากิเลสไปค่ะให้สัมมาทิฏฐิค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะนี่นะคะก็เป็นพี่น้องเรานะคะที่มารวมมวลกับพี่น้องที่ราชธานีอโศกนะคะก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือการที่สุขที่ไม่ได้ดั่งใจให้ได้นะคะก็พบกับใหม่นะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
อืม